เมื่อพระสารีบุตรได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว ก็ปรากฏว่าในการทำงานประกาศศาสนานั้นเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด สามารถแสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตร และอริยสัจสี่ได้เหมือนกับพระพุทธเจ้าแสดงด้วยพระองค์เอง แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของพระพุทธเจ้าในการประกาศพระศาสนา ในครั้งนั้น ขณะที่พระพุทธองค์ประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์นั้นเนี่ยก็ได้ทรงประกาศยกย่องพระสารีบุตรในท่ามกลางสงฆ์ ทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งเอตทัคคะ เป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางเป็นผู้มีปัญญา และทรงแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอัครสาวกเบื้องขวานอกจากนี้พระพุทธเจ้ายังทรงยกย่องพระสารีบุตรเถระอีกหลายประการ กล่าวโดยสรุปก็คือเป็นผู้มีปัญญาอนุเคราะห์เพื่อนบรรพชิตด้วยกัน เช่นสมัยที่พระบรมศาสดาประทับอยู่ที่เมืองเทวทหะ ภิกษุทั้งหลายกราบทูลลาไป ปัจฉาภูมิชนบท ทรงรับสั่งให้ ลาพระสารีบุตรก่อน เพื่อท่านจะได้แนะนำสั่งสอนมิให้เกิดความเสียหายในระหว่างการเดินทาง และในสถานที่ที่ไปนั้น ข้อสอง ยกย่องพระสารีบุตรว่าเป็นพระธรรมเสนาบดี ซึ่งคู่กับพระธรรมราชา ก็คือพระองค์นั่นเอง ข้อที่สาม ยกย่องพระสารีบุตรว่าเป็นผู้มีความกตัญญูกตเวทีเป็นเลิศ เช่นท่านนับถือพระอัสสชิเป็นอาจารย์ เพราะท่านเข้ามาสู่พระพุทธศาสนา ด้วยการฟังธรรมจากพระอัสสชิ ทุกคืนก่อนที่ท่านจะนอน ท่านได้ทราบข่าวว่าอัสสชิอยู่ทางทิศใด ท่านก็จะนมัสการไปในทางทิศนั้นแล้วจึงจะ นอนและก็ต้องนอนหันศีรษะไปทางทิศนั้นนี่คือความกตัญญูของพระสารีบุตรนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือ พราหมณ์ชราที่ชื่อว่าราธะมีศรัทธาจะอุปสมบทแต่ไม่มีภิกษุรูปใดรับเป็นอุปัชฌาย์บวชให้พระพุทธองค์ตรัสถามในที่ประชุมสงฆ์ว่า
ผู้ใดระลึกถึงอุปการะคุณของพราหมณ์นี้ได้บ้างไหม
พระสารีบุตรเถระก็กราบทูลว่าระลึกได้พระเจ้าค่ะก็คือเมื่อครั้งลาทพราหมณ์ผู้นี้ได้เคยใส่บาตรด้วยข้าวสุกทนานหนึ่งด้วยข้าวสุกทัพพีหนึ่งพระพุทธองค์ก็ทรงมอบให้พระสารีบุตรเป็นอุปัชฌาย์แล้วก็บวชให้กับลาทพราหมณ์นั้น นี่ก็คือความดี และก็ ผลงานของพระสารีบุตรนะครับในฐานะที่เป็นผู้เลิศในปัญญาและก็เป็นอัครสาวกเบื้องขวาคราวนี้ในการประกาศศาสนาในชีวิตที่เป็นพระของพระสารีบุตรนะครับได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าเสียประมาณนี้จะมีปัญหาและอุปสรรคอะไรหรือไม่นะครับ ก็ปรากฏว่าพระสารีบุตรเนี่ยถือว่าเป็นพระเถระที่มีความอดทนสูงมีจิตสงบราบเรียบไม่หวั่นไหวด้วยอารมณ์ต่างๆดังนั้นในคัมภีร์อังคุตตรนิกายนวกนิบาตและในธรรมบทจึงได้เล่าว่าครั้งหนึ่งพระสารีบุตรเมื่อออกพรรษาแล้วมีความประสงค์จะเที่ยวจาริกไปในชนบทต่างๆจึงได้กราบทูลลาพระผู้มีพระภาคเจ้าออกจากพระเชตวันวนาราม พร้อมกับภิกษุผู้เป็นบริวารของท่าน ขณะนั้นก็มีภิกษุอีกจำนวนหนึ่ง ออกมาส่งพระเถระด้วยพระสารีบุตรก็ทักทายปราศัยกับภิกษุเหล่านั้นด้วยอัธยาศัยไมตรีซึ่งก่อให้เกิดความปิติยินดีแก่ภิกษุเหล่านั้นเป็นอย่างยิ่งแต่มีภิกษุรูปหนึ่งซึ่งพระเถระไม่ทันได้สังเกตเห็นจึงไม่ได้ทักทายด้วยก็เกิดความน้อยใจและก็โกรธพระสารีบุตรบังเอิญชายผ้าสังฆาติของพระสารีบุตรเนี่ยไปกระทบกับภิกษุนั้นเข้า โดยที่พระเถระไม่ทราบภิกษุรูปนั้นจึงถือเอาเหตุนี้เข้าไปกราบทูลต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าว่า
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พระสารีบุตรเดินกระทบข้าพระองค์แล้วไม่กล่าวขอโทษเพราะด้วยความสำคัญตนว่าเป็นอัครสาวกของพระพุทธเจ้าพระเจ้าข้า
พระพุทธองค์แม้จะทรงทราบว่าเรื่องราวเป็นอย่างดีแต่ก็เพื่อให้เรื่องนี้ปรากฏแก่ที่ประชุมสงฆ์จึงรับสั่งให้พระเถระเข้าเฝ้าแล้วตรัสถามเรื่องราวโดยตลอดพระสารีบุตรก็มิได้กราบทูลปฏิเสธโดยตรงในที่ประชุมสงฆ์นั้นแต่ ได้อุปมาเปรียบเทียบตนเองเหมือนกับสิ่งของเนี่ยเก้าอย่าง เก้าอย่างมีอะไรบ้างก็ลองติดตามนะครับ เก้าอย่างที่ว่านี้ เดี๋ยวเล่าสู่กันฟังอยู่ตรงนี้เลยนะครับเก้าอย่างที่ว่านี้ก็คือว่าเปรียบตนเองเหมือนดินน้ำไฟลมซึ่งถูกของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างทิ้งใส่แต่ก็ไม่รังเกียจไม่เบื่อหน่ายไม่หวั่นไหวเปรียบตนเองเหมือนเด็กจันทานซึ่งมีความสงบเสงี่ยมเจียมตัวอยู่เสมอเวลาเข้าไปยังสถานที่ต่างๆเด็กจันทานก็ถือว่าอยู่ในวรรณะที่ต่ำมากนะครับในอินเดียตั้งแต่ยุคสมัยพุทธกาลโน้นนะครับพระสารีบุตรยังเปรียบตัวเองเนี่ยเหมือนโค ที่ถูกตัดขาฝึกหัดมาดีแล้วย่อมไม่ทำร้ายใครๆเปรียบตนเองเหมือนผ้าขี้ริ้วสำหรับเช็ดฝุ่นละอองของสะอาดบ้างไม่สะอาดบ้างเปรียบตัวเองที่เบื่อหน่ายอึดอัดในกายของตนเหมือนซากงูเปรียบตัวเองว่าบริหารร่างกายของตนเหมือนคนแบกหม้อน้ำที่มีรูรั่วจึงมีน้ำมันไหลออกมาอยู่เสมอ เมื่อพระเถระกราบทูลอุปมาตนเองเหมือนเด็กจันทานเหมือนผ้าขี้ริ้วเป็นต้น ภิกษุปุถุชนถึงกับตื้นตันไม่อาจอดกลั้นน้ำตาเอาไว้ได้ พระขีณาสพก็เกิดธรรมสังเวชส่วนภิกษุ ผู้กล่าวฟ้องก็เกิดความเร่าร้อนขึ้นในกายหมอบกราบลงแทบพระบาทของพระศาสดาแล้วกล่าวขอขมาโทษต่อพระเถระทั้งหมดนั้นนะครับ ก็จะเห็นว่าพระสารีบุตรเนี่ยแทนที่จะปฏิเสธหรือตอบโต้พราหมณ์นั้น ก็เมื่อเปรียบตัวเอง เป็นซะทุกอย่างขนาดนั้นเนี่ยนะครับ ใครจะไปเชื่อล่ะว่าจะเป็นคนถือตนเองว่าเป็นอัครสาวกนะฮะเพราะฉะนั้นหลวงตาที่ว่านี้ก็เลยจะต้องเห็นผิดเห็นโทษในตนเองก็เลยต้องกราบขอโทษพระสารีบุตรนะครับเอาละครับนี่ก็เป็นเรื่อง ประสบการณ์ชีวิตหนึ่งของพระสารีบุตรในขณะที่ช่วยพระพุทธเจ้าประกาศศาสนาในฐานะอัครสาวกเบื้องขวายังมีอีกต่อครับยังมีเรื่องเล่าต่อครับพระสารีบุตรเนี่ยซึ่งเป็นพระอรหันต์ผู้มีปัญญาเนี่ยทำไมจึงไปถูกพราหมณ์โบยตีเอาเสียได้ นี่ก็เป็นเรื่องที่น่าจะนำมาเล่าเช่นเดียวกันนะครับ นอกจากพระเถระถูกพราหมณ์ตีแล้วเนี่ยก็ยังไปถูก ยักษ์ทุบเอาอีกด้วยนะครับเป็นพระอรหันต์แบบไหน เดี๋ยวเล่ากันต่อไปในตอนต่อไปครับ ติดตามตอนต่อไป เรื่องกำลังสนุกเลยครับ เรื่องพระสารีบุตรครับ อาจารย์เช้า Channel อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปนะครับ ชักชวนกันมากดติดตามกดรูปกระดิ่งเอาไว้ด้วยครับ ท่านจะได้รู้ก่อนใคร เมื่อมีการอัปโหลดเรื่องใหม่ๆดีๆแบบนี้ ขอให้ทุกท่านเจริญในธรรมครับ ขออนุโมทนาบุญกุศลกับทุกท่านด้วยที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ